ท่านผู้ชมเอ้ยตอนนี้อ่าเข้าพิธีใส่บาตรสาวยู้กำลังงงว่า เออเพิ่นใส่บาตรคือผู้บ้านเฮาละผู้ชายใส่ก่อนท่านผู้ชม บ้านเฮาละผู้ชายใส่ก่อนเนาะ
แม่นละ
บ้านเออทางลาวเฮาละผู้ชายใส่ก่อน อันนี้รถ
ทางที่เจ้า
โดยทางบ้านเขาน้อยแล้วให้ผู้ชายใส่ก่อน ผู้ชายใส่หมดอย่างผู้หญิง อยู่นี่รถน้ำฮัดชามิแล่นไปเลย
สวัสดีค่ะ
ไม่มีผู้ชาย
โดยสบายดีโดย
มีแต่แม่หญิงนี่
เออ แปลกเนาะ
เจ้าบ่ลงวัด
งงเลย
อ๋อผู้ชายบ่ลงวัดบ่แม่นผู้ชายบ่อยากใส่ก่อนผู้ชายบ่ลงวัด
เออ
เขาบ่ลงวัดเลยมีแต่ผู้หญิง
มีแต่ผู้
เจ้า
ใส่
หญิง
คือเจ้าเห็นกันผู้ชายบ่มีเนาะ
โอ้เป็นแนวนี้ได้อท่านผู้ชมเอ้ย
อยู่พุ่นมันมีได้หลายหลายอยู่
วันพระจะเห็นสองสามคนเหรอ
ถ้ายามหมุดเดือนเก้าแล้วแฮ่งหลาย ไปหมดครอบหมดครัว
เจ้า มาในผู้ชายแต่เพิ่ง มีแต่ผู้หญิงนั่นน่ะ
ใส่บาตร อ้า แอะแอะอยู่ก็คือเก่า วุ่นอาจสิวุ่นๆชุลมุนหน่อยหนึ่งท่านผู้ชมเอ้ย
คิดใส่
สาวยูก็งงคือกัน
ใส่เป็นถุงก็ได้ใส่เป็นถุงได้
บาทโจบาทโจบาทใส่บาทใส่บาท
โดยโดยไปใส่เลยไปใส่เลยกัน
ใส่บาท ใส่ฮะใส่เลยเด็กไปใส่เลย
โดยโดย
ใส่บาทใส่
ไหว
บาทใส่ใส่บาท เจ้าก็ลุกเลยสันลุกเลยได้นะ
อัน
เห็นอยู่บอก
คนบางๆก่อน มันยังหลายคนอยู่
เด็กเจ้า สำคัญเลย
ให้เพิ่นใส่บางๆก่อนบางๆก่อน
บาทโจบาทตากระทินโจบาทตากระทิน
โดยโดย
ในในในโลเลยโจบาทในเฮือในตับเละนะอันไหนเฮือมาในเฮือมา
ฮะอ๋อ
เออไทยอิทไทยอิท อาเซงสุดๆทั่วประเทศเลยเลยในโตประเทศนอกประเทศหม้อตัวก็ฮือ
จะมา
อ่ะ
เขาจักโหเว้าโซ่
บ้านโจบ้านที่
ว่าได้เลย
ไม่ยังกูโจบ้าน
เขาจักโหเว้าโซ่
อืมบ่เข้าใจ บ่ฮู้
อย่างมันคือไทยบันแตนเนาะ
บ่
ไทยบันแตนจัก
เขาเขาน้อยแล้วบ่ฮู้
มหาไส
มาใช่แล้วบ่ฮู้
มหาไสบ่
อ่าไม่เสมอ
เรียนบ้านแต่ละฮู้
เออบันแตนเขาจักโซ่อยู่ดอกเนาะ
โดยแม่นล่ะ
บ้านโจบ้านโจบ้านโล
งงเลย
แม่ไปไปเมา
พระเจ้าเข้า
แม่แซงมัน
ให้แม่ชีไปให้แม่ชีใส่ก่อนท่านผู้ชมอะ แม่ชีไปใส่บาตร
ให้ผู้เฒ่าเขาก่อนเฮานำหลังก็ได้ให้ผู้ใหญ่ไปก่อน
ที่เฮา เออเฮานำละอันจะเจ้าไปก่อน
ม่วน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 เขาหน่อย
แต่ อ่า
ม่วนเลย
งงเลยสาวยูก็งงเลย
<laughs> สองบาทเลย
เพราะว่าทางบ้านสาวยูแล จะเป็นอัน จะเป็นอัน ผู้ชายใส่ก่อนท่านผู้ชมอะไอ้ผัดผู้หญิงใส่สาวยูก็เลยงงว่า มันเป็นอะไร เออก็กำลัง เออเพิ่นใส่บาตรเพิ่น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 บ่ให้เอาอันเอาของเข้าไปในบาตรเด้อท่านผู้ชมเว้ย สาวยูก็หาเพิ่นโอ้สาวยูขอใส่บาตรก่อนเด้อมีแต่ข้าวบ่ฮู้ร้านค้าแน่ อ่า งงเลย แต่อยู่ลาวแล้วเพิ่นจะให้ใส่อยู่นี่เลยท่านผู้ชม เพิ่นจะให้ใส่อยู่นี่อ๋อบ่มี บรรยากาศรอบๆก็สิประมาณนี้ คล้ายๆคือบ้านเราก็ส่วนหลายมีแต่ออกตนญาติโยมผู้หญิงท่านผู้ชมเอ้ย บ่เห็นผู้ชายใส่บาตรหลายคือแถวทางฝั่งลาวเรา ฝั่งลาวเราแล้วผู้ชายใส่ใส่เอาลงวัดลงวา แน่ แล้วก็บทบทเทศน์คือคือ
คิดว่าสิรับซองรับศีลยังบ่ได้รับซองศีลใช่เลย
บท เออบทเทศน์คืออั่น อืมบท
บูเชมิใช่เลย
บทเทศน์ก็คือบ่บ่คุ้นปานใดเนาะ บท
บูเชมิตัวท้าย
อืมบทเทศน์ของเพิ่นนั่นก่อน
บูซ่าบูเชมิ
บทก่อนเพิ่นสิอ่าน
เคยยินคำแปล บูซ่า
ก่อนเพิ่นสิใส่บาตรก็แต่งงเลยเว้าสองสาวยูจับกล้องบ่ทันท่านผู้ชมเอ้ย บ่คือบ้านเราบ้านเรายังไหว้พระอ่าน อ่ายังรับศีล ไหว้พระรับศีล แล้วจั่งเริ่มใส่บาตรเนาะท่านผู้ชม
นี่เขาไทยลงสดเลยไล่สดเลย
นี่ ก็ แตกต่างกันไปหลายหลายสถานที่หลายบ่อน อ่าศาสนาพุทธคือกันแต่ว่า อ่า ก็
บาทก็ใส่ผ้าบาทบ่ได้ใส่กระตุกให้บาทห้อยบาท
อืมๆแม่นๆ เพิ่นให้ใช้ผ้าบาตร
เอาผ้าบาทตั้งยองบาท
อืมแม่น เพิ่นให้ใช้ผ้าบาตร
เจ้าก็เต้นอยู่บ่ บ่เป็นเต้น
เออ ย้าน อ้าว บรรยากาศ
อ่า
เสร็จสิ้นแล้วเพิ่นก็ ถือคืออยู่บ้านสาวยูแล้วต้องเป็นผู้ชายท่านผู้ชมเอ้ยโจมมัน พาข้าวต้มขนมนี่ไปให้ครูบาไปให้ยาพ่อเนาะบ้านเราน่ะต้องเป็นผู้ชาย ทางลาวเราน่ะเป็นผู้ชาย เพราะเพิ่นศีลกว่าเพิ่นอันนั้นกว่าผู้หญิงเรา ให้เพิ่นนับถือเพิ่นเป็น
ก็สิใกล้ครูบาอาจารย์ได้ง่าย
เออเพิ่นใกล้ครูบาอาจารย์ง่ายกว่าผู้หญิงอันนี้เพิ่น พังพังพังเพิ่นแหละแนวใดก็ได้นะผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้โจมไปให้เพิ่นอยากแตกต่างกันหน่อยหนึ่งเนาะท่านผู้ชม นี่คือแบบนั้นจับแล้ว บ่ได้แล้วบ้านเรา
อืม
ผู้หญิงสิไปจับบาตรนั่นล่ะถือว่าผิด บ้านเพิ่นล่ะมีแต่ผู้หญิงเฮ็ดเวียก
อืม
นั่นน่ะแตกต่างกันขนาดท่านผู้ชม โอ้ยครั้งแรกได้เห็น
เป็นประสบการณ์
อืมเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยเห็นความแตกต่างคิดว่ามันจะคล้ายคือกัน ก็บ่คล้ายคือกันปานใด
ปุ๊บปั๊บปั๊บแป๊บเดียวแล้ว
แล้วจบ
ไม่มีนะเด้อคักเด้
ก่อนจบ <laughs> เนาะ
คักเด้อต้องมีพิธี
ที่เราเจอยังพอแห้ง
ข้าวก็ยังร้อนๆเพิ่นก็สั่นได้แบบแซ่บๆอันนี้ข้าวเย็นๆบาดนี้
เออนะ นะโมตะว่าสองบ่ได้มีนะโมซ้ำนะ แม่นหยังก็เมื่อกี้บ่ได้แม่นนะโมแต่เรายังนะโมอึงอะระหังสัมมาสัมพุทโธ แล้ว
แล้วก็สวากขาโตภควตาธัมโมสุปฏิปันโนกะ
เออ กราบ ที่เรากราบบ่ทันซ้ำ
อาหังวันทาปูเชมิ วูบใส่บาตร
แล้วจบ ก็เลยเป็นเรื่องปกติของเขาเจ้าเลย แตกต่างกันหน่อยหนึ่ง ออกตนญาติโยม อ่ะสสาวยูจะขอปิดคลิปให้ท่านผู้ชมเนาะเตรียมเบิ่งพระครูเพิ่นเทศน์ให้อวยพรอวยให้พร บรรยากาศรอบๆวัด มีอยู่ เจ็ดบาท เอออาหารเพิ่นน่ะ เพิ่นเกี่ยมอาหารทางนั้น ออกตนญาติโยมต่างว่าไทยเฮาก็คือลาวเลยนุ่งสิ้นคือกันท่านผู้ชม เขาเจ้าก็นุ่งสิ้น ก็นุ่งสิ้น เอออันนี้เนาะบ่เราเว้า ตอนนี้พระครูเพิ่นกำลังย่างมาละ ใส่บาตร เพิ่นนั่งอยู่หั้นแหล้วเนาะบ่อนเพิ่นนั่ง นั่ง ทางนี้ก็ เขาก็นุ่งสิ้นนุ่งหยังคือเรา ถ้าเบิ่งตอนใส่บาตรนะท่านผู้ชมเนาะ